สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็นอันพระเอกกินอันก๋วยเตี๋ยวนี่ครับ สวัสดีครับต้นวิมลชัย ยศแค่จาวาสนาบไดติดดาว
มาเด้อครับ
แหย่งเก่าๆรองเท้าบไดขัดมันนะครับเนาะ นี่ครับ คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องแซ่บคือเก่า
คือเพชรแต่ละวะ
บ่ต้องห่วงครับอันยกสดนี่ก๋วยเตี๋ยวประจำมันวงเฮานี่ครับแต่ก่อนเราไปก็วงเฮานี่บ่ต้องห่วงเลย
กินแล้วบ่
เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อคืนนี่เด็กวะ
เดือกครับ
ว่ามันตีหนึ่งพุ่นเนาะที่สอง
ทั้งเดือกทั้งนอนบ่ได้ทั้งเจ็บท้อง
อื
เจ็บท้องเมื่อคืนจนแจ้ง
ม เอาเป็นอย่าง
แต่เจ็บท้องกันยังว่าเป็นหยัง กันยังว่าเป็นหยังก็เจ็บท้องกันยังว่า
กะไม่ไม่ มึงเนี่ยเจ็บท้องเข้าใจอยู่ก็คืออาการคือท้องร่วงท้องร่วงเจ็บท้องบิดเจ็บท้องกันโน่นนี่นั่น
เจ็บท้องน่องอืดท้องเฟ้อท้องแน่น
ขี้ เอ อ
เออก็ว่าเจ็บท้องเป็นหยังก็เจ็บท้องเนาะ
ขอโทษที่ถามซะ อย่าเด้อยืนแป้นได้เด้อ <laughs> ขึ้นลิฟต์ตัวใดเด้อ อ่ะกิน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 ไปก่อน
สิขึ้นตัวใดเหรอ
กินไปกินไปเดี๋ยวจังว่ากัน
อ่ะพี่น้องครับ กินได้มั้ย
อืมเจอแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง สวัสดีครับส้มป๊อกโอ้ยไม่เจอหลายวันผมสั้นเลยนะ
เอาพี่คนนี้
อ้าวสวัสดี
สวัสดีค่ะ
อันนี้ใช่ไหมแอดเราชื่อแอดมันบอก
ใช่ครับ
เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จมีมีอยู่ เอฟ ซี
เอา
เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาเยอะมาก
อุ้ยมีเอฟ ซี ป่ะ
ไม่ เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาเยอะมากบอกให้สัมภาษณ์น้องแอดโอเคเดี๋ยวให้หนูกินข้าวเสร็จก่อนเดี๋ยวจากสัมภาษณ์อยู่จังว่ากันเนาะ เป็นไงบ้างส้มป๊อกส้มแป๊ก
ค่ะ
เขื่อนลำปาว กินก๋วยเตี๋ยวยัง
ต่อแถวอยู่ค่ะ
แซ่บเวอร์เจ้านี้
ปวดหัวค่ะเมื่อคืน
เป็นอะไรอีกละ
ไม่รู้ค่ะมัน มันปวดหัวทั้งคืนเลยมันเหมือนว่าจะเป็นอะไรไมเกรนเหรอมันหนักหนัก
ไม่หรอกเขาเรียกว่า พักผ่อนน้อยหรือว่าโน่นนี่นั่นหรือว่าโรคคนแก่
อุ้ย
เออล้อเล่นล้อ
ยังไม่ทันแก่เลย
ล้อเล่นล้อเล่น มันก็มีบ้างนิดหน่อยแหละปวดหัวมันก็ อาจจะดึกด้วยนอนดึกด้วยแล้วก็
ใช่
หลายๆอย่างรวมกันด้วยไง
อุ้ย
เดี๋ยวก็สะกิดต่อมอีก
ไม่ค่ะไม่ร้องแล้ว
อืม อืมก็ไม่ได้ว่าร้องยังไม่ได้พูดอะไรเลย
<laughs> หนูจะไม่ร้องไห้แล้วค่ะทุกคน <laughs>
อืมชิวๆชิวๆ โอ้ยสิไห้จังไดกำลังใจหลายปานนี้เนาะพี่น้อง
ใช่ค่ะ
ปวดพวกบักม่วงบักแตง
ได้กำลังใจเยอะค่ะตั้งแต่วันนั้น
พ่อยืนดูอยู่ยืนดูอยู่
ค่ะ
ครับผม ใกล้แล้วครับ เดี๋ยวจะไปติดจอแล้วเพราะว่าวันนี้จะเปิดจอ
อ๋อวันนี้มี
จะถ่าย เอ็ม วี ไงจะเปิดจอให้ดูว่าจะเป็นยังไงแล้วสั่งมาใหม่อีกเนี่ย ยังยังยังไม่หยุดอีกจอ ถามคนติดบ้าง
พี่บ่าวตุ้ยกินยังคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋ออันนี้คือจองคิวแรกใช่ไหมคะ
อย่าบอกว่าจองเลยตั้งแต่มา
<laughs>
อืม
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่
คนติดตามเท่าไหร่แล้ว
ส่งมา ติดตามช่องเหรอคะ
จ้า
ช่อง ยังสี่พันหกอยู่ค่ะ
อืมอย่าใช้คำว่าอย่างแป๊บเดียวเวลาขึ้นพวด เสื้อลวด ค่าเดียวเท่านั้นแหละ
เมื่อวานยังไม่ได้ถ่ายสคริปต์เลย
ทำไมไม่ถ่ายแล้วลูก
มันไม่มีเวลาเลยค่ะเพราะว่าเราวิ่งขึ้นวิ่งลง
หนูไม่มีเวลาใช่ไหมหนูก็ซื้อนาฬิกามาใส่
เฮ้ยคนละเวลา
นี่ครับพี่น้องเห็นเพิ่นยิ้มได้นี่มันต้องอย่างนี้ไม่ใช่ไปนั่งผู้เดียวอยู่ไปยังไหนตื่นเบิดตลอดไปบ้านอาจารย์น้อยตกใจเบิดนึกว่าเจ้าทีมาอยู่
<laughs>
มุ
ไม่ตรงนั้นมันมีไวไฟไงมุมประจำค่ะ
มุมประจำ
<chuckles>
พี่น้องเอ้ยผู้ใดอันมันหมานผู้ใดอันงวดต่อไปได้อพี่น้อง
ค่ะ
จัดสิพวกเนี้ยโทรศัพท์ว่ามันจันว่าเป็นทานพี่น้องฮ้อนฮ้อน
<laughs>
อันนี้บ่ได้หยังนะพี่น้องเด้อแค่เว้าให้ฟัง
ใช่ค่ะมัน มันเล่นแป๊บเดียวมันก็ร้อน
อืม
ต้องคอยปิดปิดไว้เรื่อยๆ <chuckles>
จ้ะ สุดยอด
เดี๋ยววันที่ยี่สิบสามนะคะ เจอกันนะคะ ไปเจอกัน
อืมเจอกันแน่นอนแหละยี่สิบสามอ่ะ
ค่ะ
แล้วโอเคยังตอนนี้
ก็โอเคโอเคขึ้นเยอะค่ะ
ชิวๆแล้ว โอ้ยส้มป๊อกชิวๆอยู่แล้วแหละ
เอ้ย
โอ้โหดูก็แหมมืออาชีพไปแล้ว
โอ้ย <chuckles>
ไม่มีบิดพลิ้วเลยเพลงนี้เป๊ะเป๊ะเป๊ะเพี้ยนทุกตัว
ไอเพลง โอ้ยไอเพลงน่ะมันพอเป๊ะค่ะแต่ไอท่าเต้นเนี่ย <chuckles>
เออเดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไป
หมุนซ้ายหนูไปขวา <chuckles>
เอาง่ายเพราะเคยถามหนูครั้งแรกเนาะว่าหนูเคยขึ้นเวทีอยู่แต่มันไม่เคยใหญ่ขนาดมันไม่ใหญ่ขนาดนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันที่ยี่สิบสามเดี๋ยวก็จะรู้
ใช่
ว่าจะเป็นยังไง
นี่ขนาดนี้ยังแบบ อันนี้เขาเรียกขนาดซ้อมยังโอ้โหสุดยอดเลย
เราก็ ใช่ เราก็มีครูมีคันไม่เหรอ
ค่ะ
ใช่ไหม
อะไรนะคะ
เราก็มีครูมีคันเหมือนกันใช่ไหมเราก็มีครูมีอาจารย์เดี๋ยวจุดธูปไหว้โน่นนี่นั่นก็เดี๋ยวก็ชินนี่ครับพี่น้องเป็นกำลังใจเพิ่นครับพี่น้องส้มป๊อกเพชรบ้านแพงนะจ๊ะ
เขาเป็นกำลังใจกับทุกคนเลย
วันนี้เราเออถามหน่อยเราเราร้องกี่เพลงมีสปอนเซอร์ได้ไหม
นี่ค่ะ
อืมอย่าเพิ่งบอกนั่นแหละประมาณนี้แหละ
<chuckles> ต้องรอชมค่ะ
เอาง่ายๆครับถือว่าพลิกบทพลิกอ่า character พลิกทุกอย่าง
ค่ะ
ของส้มป๊อกครับคือเขาเลือกแล้วคือแบบนี้เขามาแบบนี้ก็ต้องเจอแบบนี้ครับ
ใช่ <chuckles> อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวคอยดูว่า มันเกิดอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวคอยดูนี่คนนี้บอ
น่าน่าจะได้ประสบการณ์หลายอย่างอยู่ค่ะ
บอตุ้ยกับชิถาเบิ้งน้ำเพราะว่าบอตุ้ยเห็น <coughs> เห็นส้มป๊อกเป็นเป้าหมายคนแรกเลยครับวันแรกที่มาออดิชั่นเนี่ยบอตุ้ยหันเอ๊ะเลยสัมภาษณ์คนนี้คนแรกเลยครับนี่ชิถาเบิ้งว่าสิเป็นไหน <laughs> ซิมูหรือจาแต่โอ้ยังไงก็แต่ถามว่ามันไม่เหมือนกันนะกับรามเกียรติ์อะไรนะ
เรามาศูนย์ <chuckles>
รามสูร
ใช่ มันไม่น่าจะเหมือน
<laughs> คนละอย่างนะจ๊ะ
ใช่ค่ะอันนั้นมันขึ้นขึ้นไปร้องแล้วก็ลงนะคะขึ้นไปร้องแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เย่เย่เย่ ขอเสียงหน่อยเร็ว
<chuckles>
ถ้าท่านที่เข้ามาก่อนสี่ทุ่มโซดาเพิ่มนะฮะอันนี้อะไร
ใช่ ใช่ ก็จะมา
อย่าล้ำเอา
<chuckles>
เอาคอยดู
มันต้องแบบโยกโยก
แล้วคนเป็นหมื่นนะจ๊ะถ้าไปบางที่ถ้าบิ๊กแตกคือคนเป็นหมื่นสองหมื่น
อืมเออใช่ปกติหนูเคยร้อง
ต่อให้ชั่วโมงบินแค่ไหนนะ
คนเต็มที่ก็ ร้อยสองร้อยโต๊ะจีนอะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
แม่ อืม
อันนี้น่าจะแบบโอ้
ครับส้มป๊อกเป็นคนที่ถ่อมตัวมากครับเวลาปล่อยเขาปล่อยสุดๆเลยปล่อยของป้องป้องเลยครับ
<chuckles> หนูมีของเหรอ <chuckles>
เขาเอินเป็นคำสาปคำสาปมันปล่อยของคนมีของแบบว่าตึมตึมแหม
อ๋อ อ๋อนึกว่าคนทำของ <chuckles>
นี่ครับพี่น้อง ห้อยนอนอยู่บ่เดี๋ยวนี้หรือจังใด นี่ครับพี่น้องอ๋อ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เด้อ สู้ๆเด้ออันนี้ยืนหรือนั่งเนี่ย
ยืนแล้วค่ะ <laughs> เนี่ยมีแต่คนชอบ ทำไมไม่ยืนยืนแล้ว
บอแมนดอกต้องเล่นแบบนี้ครับบ่ใหญ่เพิ่นซีเรียสใหญ่เพิ่นหัวจากมวลครับ เดี๋ยวหัวเราะทั้งวันก็ไม่ไหวนะหัวเราะกับกำแพงก็ไม่ไหวนะ
เขาจะมาเป็นบ้า
เออ อืมเอาคิวต่อไปแล้วครับใกล้แล้วเหมือนมาเลือกตั้งยังไงอย่างนั้นเลย แล้วเคยกินยังเจ้านี้
เคยเคยแล้วค่ะอร่อย
อร่อยนะ เจ้าประจำของวงเลย
อ๋อเวลามีบ้านฮักเลี้ยงเขาจะเป็นเจ้านี้ตลอดใช่ไหมคะ
อืมวันดีคืนดีเอา วันดีคืนดีไม่แน่บางทีอาจจะเป็นบ้านฮักส้มป๊อกก็ได้
โอ้ ย ขอให้มีเลยค่ะ
ไม่ต้องขอหรอกมีแน่นอนแหละ confirm เลย มีแน่นอน
ตอนนี้ยังไม่มีฮักสักคนเลย
เอาตอนนี้เอาบ้านชังไปก่อน
โอ้ย
โอ้วันนี้บ่าวตุ้ยคือแบบ top form เลยพี่น้องปล่อยของใช้ขนาดต้มต้มขนาดนี้มันนี่
ฟังไว้ก่อน
ใหญ่เพิ่นหัวพี่น้อง ปกติก็พูดกับคนอื่นจะไม่เท่าไหร่ตอนมาพูดกับส้มป๊อกต้องปล่อย ผู้ใดสิว่าผมก็สั่งต้องให้นั่งหัวเราะครับย่าน
หนูบอกว่าหนูไม่ร้องแล้ว
ก็ไม่ได้ว่าให้ร้อง ก็กลัวยังไม่ชินกับกล้องไง
คนอะไรจะร้องไห้ทุกวันใช่ไหมคะ
โคตรโพ <laughs> พี่น้องครับบาดนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกช่องนะพี่น้องเนาะประมาณร้อยกัน ต่อไป
ทำไมเยอะจังอ่ะ กินคนเดียวเลย
ต่อไปผมกับส้มป๊อกจะจะมีคอนเทนต์ครับผมจะให้ลูกสาวทำคอนเทนต์ครับ
คอนเทนต์อะไรคะ
คอนเทนต์อย่างพี่น้อง ไปถ่ายอันเสาอันอ่า นี่ครับนั่งร้านพี่น้อง
หนูไม่ได้
นักเสานั่งร้านครับจากต้นแรกของในวงนี่ครับ
โอ้
อ๋อคอนเทนต์ดีนะ
จะได้คอน ใช่ค่ะจะได้คอนเทนต์ใหม่
นั่งร้านนั่งร้านกี่กี่เสาครับนี่ครับคอนเทนต์นะครับเนาะแล้วก็ เสาตรงเวทีใหญ่ครับเวทีกลางมีกี่ต้นครับเดี๋ยวจะให้คอนเทนต์นี่ครับพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจกดหนึ่งมาพี่น้อง
โอ้
เดี๋ยวจะให้ส้มป๊อกทำคอนเทนต์แต่ก่อนนะแต่ก่อนเขายังมีเนี่ย เสาโดมถ่ายเสาโดมกับล้อรถ
โห
บอสเป็นคนเริ่มคนแรกเลยคนดูเป็นแสนอะ
เราไม่จำเป็นต้องถ่ายแบบตามคนอื่นเขาใช่ไหม
ต้อง ใช่
แหวกแนวเลย
นั่ง นั่งร้านกับเสา
นั่งร้านกับ
แมน นี่ครับพี่น้อง แล้วก็ไปอีกอีกคอนเทนต์หนึ่งน่าสนใจมาก
อะไรคะ
ไปไปถ่ายแดนเซอร์คนไหนไม่อาบนะ
โอ้ย อันนี้อันนี้น่าจะได้หลายอยู่ค่ะ ใช่ไหม
เอาพี่น้องครับบานนี้บอตุ้ยกับสิได้สมเวลาสมอ่าสมมาว่าควรแหละครับเพราะว่าจะติดตั้งจอแล้วบัดนี้
ใช่ไหม
ยังไงก็ฝากช่องส้มป๊อกลำเพลิน Official
Official
แล้วก็บ้านฮักบ้านสร้างเพิ่น
มุกเยอะวันนี้มุกเยอะ
เฟซบุ๊ก สมปงสมป๊อกนะพี่น้องนั่นแหละมาเป็นกำลังใจเพิ่น
ค่ะ
มีฉายาไหมนี่แม่แม่ตั้งให้ยัง
ยังค่ะยังไม่มีแม่แม่ ยังไม่มีแม่ฮักค่ะ
คิด เดี๋ยวคิดไว้แล้วเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะบอกอีกที
อ่า
เอาสู้ๆเด้อ
อ่า
มาแล้วครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สักนี้คลิปหน้าพอไหมครับเมื่อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับมาแล้วพี่น้องลิขสิทธิ์มาแล้ว เอาครับพี่น้อง นี่ครับ เด้อสวัสดีสวัสดี เออ เอาพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวป้าเอิญแล้วครับเตรียมตัวกันไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ป้าว่าอย่างไร